สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ผมก็มีข่าวคราวเรื่องราวดีๆ ที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารากันอีกแล้วนะครับว่า คุณสุนทรได้ปลุกชาวสวนตื่น เพื่อที่จะปัดฝุ่นสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางพาราแห่งประเทศไทย เพื่อที่จะระดมจัดเวที 4 ภาค ภาคละ 5,000 คน ร่วมกำหนดอนาคตใหม่ของ เกษตรกรชาวสวนยางนั่นเองครับ ก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นายสุนทรรักรงค์เลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย หรือสคยท.และกรรมการการยางแห่งประเทศไทย บอร์ดกยท.ได้เผยกับนักข่าวฐานเศรษฐกิจว่าสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย เตรียมจัดประชุมโดยจัดทำเวทีทั้ง 4 ภาค ภาคละ 5,000 คนนั่นเอง ที่ผ่านมาติดปัญหาเรื่องโควิดทำให้แผนงานนี้ต้องล่าช้าออกไป ซึ่งมีความตั้งใจจะลงพื้นที่กำหนดเวทีให้พี่น้องชาวสวนยางได้มาพบปะพูดคุย สะท้อนปัญหาร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบ ความสัมพันธ์เชิงระนาบและเลือกตั้งสมาชิกสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยให้ครบทุกจังหวัดที่มียางพารา ปัจจุบันเกษตรกรผู้ปลูกยางพารามีทั้งหมด 65-66 จังหวัดนั่นเอง นายสุนทรกล่าวว่าการออกแบบยุทธศาสตร์ชาวสวนยางเพื่อให้พ้นความยากจนจะต้องจัดการตนเอง เพื่อพอได้แล้วกับ ลัทธิหวังพึ่งและทำแทนที่ไม่มีอยู่จริง หยุดได้แล้วกับการพูดเรื่องของคนอื่นให้กลับมาพูดเรื่องของเรา ชาวสวนยางว่าอีก 10-20 ปี อนาคตของชาวสวนยางไทยจะเป็นอย่างไร จะยกระดับรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรชาวสวนยางด้วยวิธีใดนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นการแก้ไขปัญหาชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์และมาตรฐานวิชาชีพคนกรีดยางจะมีหรือไม่กองทุนสวัสดิการแบบสมัครใจจ่ายสมทบ ลักษณะสังคมสวัสดิการ ราคายางที่เป็นธรรม รายได้ที่พอเพียงด้วยสวนยางยั่งยืนต้องทำอย่างไร โครงการลูกยางคืนถิ่น เพื่อสร้างคนรุ่นใหม่และรองรับการตกงานของคนเมืองในอีก 10 ปีข้างหน้าจะกำหนดแนวทางและทางออกไว้หรือไม่นั่นเอง นายสุนทรกล่าวว่าเป็นการรวมพลังรวมกันปลดแอกชาวสวนยางจากความยากจนและความไม่รู้ดังนั้นขอให้พี่น้องชาวสวนยางกว่า 10 ล้านคนติดตามและรอฟังประกาศและแจ้งความคืบหน้าความเคลื่อนไหวเป็นระยะระยะนั่นเองครับผมนี่ก็คือ ที่ทั้งหมดที่คุณสุนทรได้กล่าวไว้นะครับผมคืบหน้าจะเป็นเช่นไรก็ต้องคอยติดตามตอนต่อไปและครั้งต่อๆไปว่าจะมีอะไรนั่นเองครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจเหมือนเดิมครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังครับ